ต๊อบจ๊อบดม
เราระบาย
สวัสดีครับผมบอยวันทัศน์และทีมงานต๊อบจ๊อบดมวันนี้ได้มาอยู่ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของอุบลราชธานีนะฮะนั่นก็คือศาลหลักเมืองนี่เองวันนี้มันมีกิจกรรมอะไรดีๆอยู่แถวเนี้ยอยากรู้ใช่ป่ะเดี๋ยวพาไปดูกันแหลมแน่นอน
เราระบาย
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อการ์ตูนค่ะ การ์ตูนปาริชาติค่ะมหกมาซ้อมหลีดมือค่ะโสดค่ะ
พูดจริงเปล่า
จริงส่วนวันนี้ก็นี่แหละทะเลาะกัน
อยากจะตั้ง status หนึ่งขึ้นมาเนี่ยอยากระบายลง Facebook หน่อยเลย
บอกว่าโสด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 ค่ะ
เราระบาย
ชื่อแพลวค่ะ
แพลวเหรอชื่อใน Facebook ไง
แพลวเลิฟในฐานะโสดแต่ตัวจริงไม่โสด
แสดงว่าสถานะจริงๆนี่ก็คือไม่โสดละ
ไม่โสด
อยากระบายว่าไง
คืนนี้บุษบาค่ะ
เราระบาย
ชื่อฟิล์มค่ะ ฟิล์มฟี่คูฟูคูฟูค่ะ
ฟิล์มขี้
โสดค่ะ
โสดเนี้ยตามหาพ่อของลูกคนนั้นเลยฮะบอกเข้าไปอยากได้แบบไหน
เอาแบบดูแลเราได้ก็พอแล้วอะไรอย่างนี้
กลับไปอยากระบายลง Facebook เนี่ยอยากไประบายว่าไงจ๊ะ
ครูให้งานเยอะกับแล้วเวลาว่างก็ไม่ค่อยมีแล้วมาให้ให้ให้อาทิตย์เดียวจะสอบอะไรวะโมโห
เราระบาย
สวัสดีครับผมอยู่กับน้องหน้ามาสตาร์เทคคนนี้นะฮะ
เนยค่ะ
เนยชื่อใน Facebook ว่าไง
วรัญญาทรายขาวค่ะขึ้นกับเพื่อนเล่นๆค่ะ
ถ้ากลับไปนี่อยากระบายลง Facebook เนี่ยจะไประบายว่าไง
อยากให้ครูให้งานน้อย
นินจาจิกสองครับ
เย้เก้
จารุกิจคำหงษา
อยู่บ้านอยู่ในห้องคนเดียวแบบมีใส่วิกเต้นคนเดียวไหม
มีหรอก
ถ้ากลับไปนี่อยากไประบายลง Facebook ของวันนี้ระบายหน่อย
จะเล่นไพ่ต้องไม่กลัวป๊อกเก้าสองเด้ง
ใช่ครับ
เราระบาย
ชื่อเนิร์ดครับ จี พี เอส เนิร์ดครับ
สถานะใน Facebook อันนี้ยังโสดอยู่หรือเปล่าคะ
โสดครับ
ระบายหน่อยสักหนึ่งประโยค
ทำไมครูฝึกต้องเมาครับ
เอาแล้วใครนะ
ท็อปครับ
โสดจริงโสดนานยัง
สองปี
โอ้ท้องปีเหรอพี่ไปบวชได้มั้งโสดนานขนาดนี้นะถ้ากลับบ้านไปเนี่ยอยากระบายลง Facebook นี่จะไประบายว่ายังไงบ้าง
ฟิสิกส์มึงเยอะเกินแล้ว
เราระบาย
น้องศักดิ์นิคมซิตี้ห้านาทีร้อยตัดครับผมบ้านอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งสองแปดหมู่สิบเอ็ดเขินจังเลยชื่อเดียครับผม
วันนี้ไม่ได้ใส่วิกมา
ใช่จริงๆจะใส่วิกมา
ยังไงฮะ
ยาวยาวจากไหนรู้ไหมจากอุบลถึงกรุงเทพ
โอ้โหลาพันเซลเปล่า
ลาพันเอลครับ
โอ้โหอันนี้คือเตรียมกันมานะ
ส่วนไม่พอซิงด้วย
สิ่งจริงป่ะ
ไม่จริง
Sing a song
ใช่
ร้องไงโอ้ coming out วันนี้กลับไปอยากไประบายลง Facebook เนี้ยไประบายว่าไง
คิดถึงแฟนเก่าครับผมแฟนเก่าอยู่ไหนรู้ไหมอยู่ข้างหลังให้เรียกมาเหรอบีม
อ๋อคนนี้เหรอคนนี้เหรอมีข่าวอ่ะคนนี้เป็นแฟนกันป่ะ
ก็เคยเป็นครับ
ตอนนี้เลิกยัง
ตอนนี้เลิกแล้วครับ
เทปนี้มีเงียนงำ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 กอดกอดโจ้หน่อยกอดโจ้หน่อยกอดหน่อยกอดหน่อยเร็ว
ไม่ดีมั้ง
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
เ
ชื่อบีมครับ
บีมอยู่มอไหนจ๊ะ
มหกครับ
เมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับไอ้
ไม่มี
จริงเหรอ
ก็เคยกุ๊กกิ๊กเฉยๆไม่ก็มันมหกแล้วเนาะก็ต้องเอ็นอะไรเงี้ย
เราไม่ค่อยมีเวลาให้กันเงี้ย
ใช่ก็ไม่มีเวลาโสดครับ
โสดจริงเปล่า
โสดจริง
ยังแอบไปคุยกันนะยังคุยกันอยู่ไหม
ไม่ก็คุยตามเพื่อนตามปกติ
อ๋อเป็นเพื่อนปกติ
ครับ ครับ
โอ้ยน่ารักว่ะคู่นี้นะถ้ากลับไปเนี่ยอยากไประบายลง Facebook วันนี้จะไประบายว่าไง
ก็อยากโสดนะก็ยังไม่อยากมีแฟนตอนนี้หรอกเพราะว่าให้เอ็นติดมหาลัยก่อนละกันครับ
ครับ
บิ๊กยามาฮ่า
สวัสดีครับผมบิ๊กแทนผู้ใหญ่จันทร์ครับวันนี้ก็จะมาเล่นบาสผมงานเอเล็กของผมครับก็ทุกวันเจอได้ครับที่ทุ่งศรีเมืองครับ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราทั้ง หก คนด้วยนะครับกับ Big Project นะครับไม่ว่าจะเป็นผม Big Focus Big อี คิว Big Tan Big Guy ทุกๆคนนะครับ
Big Boss ด้วยครับ
เป็น Big Boss ฝากติดตามทุกๆคนด้วยนะครับ
บิ๊กยามาฮ่า
ขนุนครับ
ขนุนใครตั้งให้ใครตั้งให้
น่าจะเป็นปู่ครับ
ทำไมปู่ถึงตั้งขนุนวะ
ก็หนุนนำครอบครัวครับ
อ๋อหนุนนำครอบครัว
ซ้อมหลีดครับ
ถามก่อนว่า status ใน Facebook นี้ยังโสดเปล่าขนุน
โสดครับโสด
โสดอยู่บ้านก็สาวแต่แหนคนเดียว สักหนึ่งข้อความให้ระบายหน่อย
เหงามาก
วันนี้มาทำอะไรแนน
ซ้อมหลีด
เหรอวันนี้มากับแฟนมา
ไม่มีค่ะ
โอ้โหดูดูมันยกมือดูมันยกมือนะถ้าวันนี้กลับไปอยากไประบายลง Facebook สักหนึ่งข้อความหนึ่ง status เนี้ยระบายหน่อยเร็ว
เหนื่อยมากค่ะวันนี้
ชื่อแม็ก
เห็นเรียบร้อยเรียบร้อยเงี้ย status ใน Facebook มีแฟนยังไง
มีมีมีก็ได้
ระบายอะไรลง Facebook หน่อย
คนมาจีบเยอะ
เออ
เลือกไม่ถูก
มีคนอิจฉาแล้วไหม
นั่นไงนั่นไง
อ๋อคนนั้นอิจฉา
อยากโสดอยากอยากตั้งใจเรียน
ชื่อดาวค่ะ
ดาวไปดาวเป็นงี้ลูก
ที่หนูก็เป็นแบบนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
นั่นมันหนูช้าพูดจาว่างั้น
ใช่
กี่หลุมกี่หลุมวันนี้
คืออะไรอะ
คืออะไรอะ
คืออะไร
คือสถานะใน Facebook อันนี้โสดโสดปะ
โสดพี่โสด
ซื้อเหล้ากินเบี้ยมไปซื้อเหล้ามาถ้ากลับบ้านไปอยากระบายลง Facebook เนี่ยอยากระบายว่าไง
อืมไม่ไม่ระบาย
เวลาโพสใน Facebook โพสอะไร
ไม่หนูไม่โพสไม่มีใครไลค์ก็เลยไม่โพส
จริงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ add ไปแล้วเดี๋ยวพี่ไลค์
เออได้
เออแกได้ปะ
ได้ได้ได้
ชื่อมิ้นค่ะ มิ้นพลอยเพลินค่ะ
มาเป็นลีดเหรอ
ค่ะ
หน้าเราโคตรเด็กเรียนเลยมาเป็นลีดได้ไงวะ
ใจมันรักค่ะพี่
กูว่าละสถานะใน Facebook นี้โสดไหมโสดไหม
ค่ะ
โสดจริง
จริง
โสดจริงเปล่าถ้าวันนี้กลับบ้านไปอยากระบายลง Facebook สักหนึ่ง status
ผมสั้นเว้ย
เออตัดหัวหนูทำไม
เราระบาย
สวัสดีครับนี่ฮะเรามาพบกับนะฮะข่าววันใหม่นะผมชนะศึกตัวทองและ
ไหมนภามณีค่ะ
เออค่ะ status ตอนนี้ใน Facebook ใน Facebook
ไม่ไม่โสด
แล้วดูหน้ามันอิจฉาคนไม่มีความรักไม่เคยไม่เคยเจอรักแท้
รู้ไหมทำไมพวงมาลัยเขาถึงไม่ใช้รักแท้เพราะรักแท้หายากตึงโป๊ะ
กูงงกับมุกเด็กเป็นนะฮะถ้าวันนี้กลับไปอยากไประบายลง Facebook เกี่ยวกับเรื่องแฟนเนี่ยระบายให้ฟังอ่ะ
รักค่ะ
เราระบาย
ปุกกี้ค่ะ
ปุก
ปุกกี้อนานง
ตอนนี้สถานะใน Facebook นี้ยังโสดอยู่ไหม
ค่ะ
โสดจริงเหรอ
อุ้ยไม่หนูแต่งงานกับเพื่อนผู้หญิง
เพื่อนผู้หญิง
ในห้อง
ถ้าจะกลับไประบายในเอ่อ Facebook ของวันนี้อยากจะไประบายว่าไง
ไม่รู้ไม่รู้จะคุยอะไรหนูไม่ค่อยอัพสถานะในเฟซด้วยซ้ำ
แล้วเอามี Facebook ไว้ทำไม
นั่นสิเอาไว้ส่องคนอื่น
ครับจบไปแล้วกับเราระบายในเทปนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างฮะเด็ดๆแหลมๆกันทั้งนั้นเลยนักเรียนหลายสถาบันที่มาทำกิจกรรมดีๆทางบริเวณทุ่งศรีเมืองนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราครับ Big Yamaha ต่อไปเลยครับ The Ending of Rockstar ที่มอบเสื้อผ้าสวยมาให้สุดท้ายครับ <laughs> Major Cineplex สำหรับวันนี้ผมบอยวันทัศน์และทีมงานต๊อบจ๊อบดมต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
เราระบาย
ต๊อบจ๊อบดม